ครับไว้กินกับข้าวเหนียวนะครับ เสร็จแล้วเราจะโรยถั่วนิดนึงนะครับเพื่อความอร่อยนะครับ สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับวันนี้เราจะทำไอติมข้าวเหนียวมะม่วงครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับนมสดจืดนะครับ มะม่วงอกล่อง นมข้นจืดนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการหั่นมะม่วงนะครับ หั่นทั้งเนื้อทั้งเปลือกเลยนะครับ เราจะใช้ช้อนนะครับ วานมะม่วงขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ เราคว้านเสร็จแล้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับ เราจะเอามะม่วงนะครับใส่โถปั่นเลยนะครับ นะครับมะม่วงเราใส่ลงไปแล้วนะครับเราจะตามด้วยนมสดนะครับ ตามด้วยนมข้นนะครับ เราจะเริ่มปั่นนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะเทใส่พิมพ์เลยนะครับ เมื่อเราเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไปแช่ฟรีซนะครับประมาณหนึ่งคืนนะครับ แล้วจะได้ ดูกันอีกทีนะครับ ไอศกรีมของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานให้ดูนะครับ เราตักไอติมใส่ถ้วยแล้วนะครับ เราจะตักข้าวเหนียวใส่นะครับไว้กินกับข้าวเหนียวนะครับ เสร็จแล้วเราจะโรยถั่วนิดนึงนะครับเพื่อความอร่อยนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะครับทำทานก็อร่อยดีนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ